ได้
สรุปแล้วเราก็ไม่ได้ถ่ายเพราะว่าเขามีนัดเตะ
เออมีนัดเตะ เดี๋ยวเรา เจริญพรครับ วันนี้ก็มาพบกับ Hual Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้ที่เราใส่แมสเพราะว่าไม่ใช่อะไร
ปากเราเหม็น
ปากเราเหม็นนะทุกคนเพราะว่าเราไปผ่าฟันคุดมาแล้วข้างในมันเหมือนจะเน่าอ่ะ มันไม่ได้เน่าหรอกคือ
มันไม่ใช่มันเหม็นคาวเลือด
เขาเรียกว่าอะไรนะ เออมันเป็นกลิ่นคาวเลือดขี้อะไรเงี้ยเลือดมาซึมๆนี่นะ
เออ มันยังไม่หยุดเลือดอีกเหรอ
มันก็เลือดทุกวันนะเธอ
จริงเหรอ
มันซึมออกนิดนึง
เธอแสดงว่าเธอเป็นคนที่ความดันสูงแล้วแหละ
เออจะปวดหัวอยู่เนี่ย
เออแสดงว่าเป็นคนที่ความดันสูงเพราะว่าถ้าเกิดเป็นแผลแล้วเลือดอันนี้ไม่รู้ถูกหรือเปล่านะไม่ความถ้าความดันต่ำเลือดน่าจะไม่ไหลแต่ความดันสูงอะเลือดน่าจะไหลเยอะเวลาเป็นแผลเป็นอะไรเงี้ยนะ
เออ เออ
ถ้าจำไม่ผิดนะ
อากาศมันร้อนด้วยไม่ใช่อะไร
ไม่ร้อนบ้าหนาวจะตายหิมะตกเมืองไทย
เธอกุฏิฉัน ร้อนมาก
เออ
แล้วทีเนี้ย ตอนนี้คนเราจะไปไหนคุณนะ
วันนี้เราจะไปถ่ายนอกรอบกันจ้า
เราจะไปถ่ายนอกรอบ นอกรอบคืออะไร ถ่ายชุดครุยโอ้ยไม่ใช่ปกติขาว
สุคุย
เนาะเออก็ถูกแล้วนี่
เออสุคุย
เออ นั่นแหละ คุณน้าของเราจบปริญญาแล้วทุกคน
ปริญญาอะไรปริญญาใจ
เออ ปริญญาใจ อุ๊ย คิดถึงน้องสาวเหรอ
No no no
โอเค
no ปริญญาใจทั้งนั้น
เออ เดี๋ยวเรา ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน
เราไปเรื่อย
เออเรื่อยๆ แต่ว่ามีในใจอยู่ที่หนึ่งก็คือที่เรากำลังจะไปเนี้ยไปดูก่อนว่ามัน work ไหมถ้าไม่ work เราก็เปลี่ยนที่นะทุกคน ในจังหวัดบุรีรัมย์มันใหญ่มาก เดี๋ยวเราไปหาที่ ต่างๆ everything เนาะ
ๆใช่ไม่จริงๆเราไปเรื่อย
โอเค เดี๋ยวเจอกันนะทุกคน คุณน้ามาเกิดอะไรขึ้น
ๆตอนนี้เราหาทางเข้าวัดไม่เจอ
เออหาทางเข้าวัดไม่เจอ ก็คือเลี้ยวผิดซอยนะทุกคนดูสิคุณน้าพาเรา
ไม่ได้
ไปไม่ได้ คุณลุงโบกโบกอยู่เมื่อกี้นี้ ทุกคน คือยังไงเอ่ยเล่า
เรียกว่า
เราจะถึงไหมคุณน้าเอาดีๆ
ถึงจ้า เมื่อกี้เราเลี้ยวขึ้นมาจากซอยนี้เลยเนาะ
ตรงนี้ คิดดูเอาละกันซอยเพิ่งเลี้ยวขึ้นมาเมื่อกี้ยังถาม
เอาจริงๆวันนี้เราเซ็ตผมแล้วเปิดไปเจอผมงอกประมาณสองเซน
เดี๋ยวเจอกันนะฮะ นี่ใกล้ถึงแล้วทุกคนเนี่ยตรงเนี้ย โอ้ซุ้มสวยอยู่นะเนาะ ซุ้มต้นไม้อ่ะ นี่วัดป่าเขาน้อยอุ๊ยเท่ากับว่าเรามาทัวร์วัดป่าเขาน้อยนี่ไง สถูปหลวงพ่อใช่ไหม
ใช่
เนี่ยอุ๊ยทุกคนเอาดีๆขนลุก
คนลุกไหม
ในความที่ว่าเราชอบอะไรที่มันเกี่ยวกับขอมอยู่แล้วเขาทำ feel ขอมมาทุกคน มันคือมันจึ้งอ่ะ ใช่ไหมคุณ อุ้ยนี่แหละได้คลิปลง TikTok แล้ว เนี่ยเขาทำความสะอาดตลอดเลยนะ นี่ไม่จอดตรงนี้อะ
ไม่จอดข้างนู้น
เนี่ย คุณน้าขนลุก
ขนลุกไหม
ขนลุก โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างล่างเนาะ
ใช่
นี่ทุกคนเราก็ลงมาแล้วนะเขาห้ามใช้เขาบอกว่างดใช้เสียงคืออย่าใช้เสียงดังอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เขตภาวนา เราก็จะพูดค่อยๆนะตอนนี้คุณนาของเราก็ กำลังจะใส่ชุด อุกอุยมาก
ฮะ
แล้วชุดเขียวแล้วนะ คุณนาคือแรงเกิน
ทำไม
ไหนรองเท้า
รองเท้าอยู่ในรถ
เอาเหรอ
เกือบนึกว่าลืม
เออนึกว่าแต่ลืมฉันกำลังจะวีนไงก็ถ่ายแต่ช่อนบนไง โอเคเดี๋ยวเรา
เกาะคอให้หน่อยมองไม่เห็น
ไปเจอสถานที่ที่แบบที่เราจะถ่ายดีกว่าเนาะ ทุกคน นี่นะ เอายังไงคุณนา
ยังไงเอาใบปริญญา
เอ้า สรุปแล้วก็ลืมใบปริญญา ดูความโกะความอะไรของคุณน้าเรา
รับปริญญาครั้งแรกเนาะ
โอ้ยหนูลูกรับปริญญาเมื่อกี้ฉันก็พูดอยู่
ไม่แต่ตรงอกอะมันพอดี
ก็ตรงหุ่นมันไม่พอดี
แต่ตรงนี้มันไม่ พอดี
คือชุดใหญ่เกิน
ชุดใหญ่เกินคนนะครับ เอาเขาไปเอาให้หน่อย
อุ้ย ใช่พระใช่เณร
ไม่ได้มันเปื้อน ไม่ความยาวของเธออะ
ถอดรองเท้าก่อน
เราทำไม
ฉันถอด
ไม่ถ้าขึ้นข้างบนอะต้องถอดแต่เราไม่ได้ขึ้นไง
อ๋อเหรอ
ตรงนี้เราขึ้นเราถ่ายได้ตรงนี้
อ๋อเหรอ
เขาถือมือไหน
ถือมือขวา
เนี่ยถ้าเราขึ้นไปตรงนั้นเราจะได้ถ่าย
แต่ฉันก็จะขึ้นไปถ่าย TikTok อยู่
แต่เราฉันไม่ขึ้นไง
ก็ขึ้นไปด้วยไม่ได้หรอ
เราก็ขึ้นไปด้วยกัน แต่มันจะถ่ายให้เห็นรองเท้าไม่ได้หรอ
คือ มันอาจจะมืดนิดนึงนะเพราะว่าแสงจ้าเกิน เอา
ตรงนี้
ที่เขาให้ถอดไม่ถอด
ไม่ก็เราถอดแป๊บเดียว
โอเค เดี๋ยวไปถ่ายคุณน้าก่อนนะ โอ้
มันรวมไหม
เนี่ยตรงต้นไม้เนี่ย ต้นมะพร้าว
คือไม่
ตรงเหล่งมากเนี่ยตรงนี้ก็ถ่าย
เธอมันหลงเหลงยังไงไม่รู้
เนี่ยเอาปริญญาแล้วก็ วางคู่ เดี๋ยวขอตัวไปถ่ายรูปก่อนนะเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดู เราจะเข้าไปข้างในกันนะทุกคนแต่ว่าเราจะไม่พูดนะแต่เราจะขึ้นข้อความเอาเพราะว่าถ้าพูดได้ก็พูดแต่ว่าเขาห้ามพูดเสียงดังอะไรอย่างเงี้ย นั่งสมาธิ
ไปขึ้นมาข้างบนนั่นแหละ
คือเมื่อกี้ <laughs> เขาจะเข้าไม่ได้เข้านะเพราะเขานั่งสมาธิอยู่ ก็คือลูกศิษย์ลูกหาเขาขึ้นมานั่งสมาธิอะไรเงี้ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบน
เอาตรงนี้
โอเค ก็ เนี่ยถ่ายเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วทุกคน
ได้รูปเดียว
จริงเหรอ ได้รูปเดียวทุกคนถ่ายประมาณ100รูปได้แค่รูปเดียว
ไม่ถึง
พูดให้มันเวอร์ก่อน เราจะไปสถานที่ต่อไปเลยปะ งั้นเราไปสถานที่ต่อไปแล้วนะทุกคน ยานพาหนะของเราแล้วคุณนะต่อไปเราจะไปที่
สนามช้างอารีนา
สนามช้างอารีนา คือ ก็ตื่นเต้นอยู่เพราะว่าก็เห็นบ่อยอยู่
แต่เราต้องถ่ายให้เสร็จเร็วๆนะเพราะว่าถ้าค่ำพวกนั้นมันจะออกมาแว้นไง
แล้วฝนจะตกด้วยเพราะว่าวันนี้วันเสาร์ทุกคนวัยรุ่นก็จะเยอะหน่อยศุกร์เสาร์อะไรเงี้ย
ใช่ฝนก็จะ เด็กแว้นเยอะ มันเกือบจะได้แล้วว่าแต่แบบ
คือมันไปกับนายแบบนะมันไม่ได้ไปกับตากล้องนะเพราะว่า คือเราก็นับให้เขารู้จังหวะนะ แต่
ลองเอามือถือถ่ายไหม
เมื่อกี้ทำไมเราไม่ลองวะ
เออ
ไม่เป็นไรถือว่า ออกมาแล้ว
ออกมาเลยไม่เป็นไร
โอเคเจอกันที่สนามช้างอารีนา
มัน
ตอนนี้เราก็มาถึงสนามช้างอารีนาแล้ว นี่ ฟ้ามืดก็คงบ่โดนอีหลี คือฝนจะตกแล้วทุกคน <laughs> คือ ความมันคือกระเทยมากี่โมงนะ
ไม่ทราบ ไม่ก็คือถ้า
มาเร็วกว่านี้ได้ไง
มาเร็วกว่านี้ก็แสงมันแรงไงเราก็เลยแบบเอ้ยไม่อยากมา
แต่มาช่วงแบบบ่ายๆมากๆแล้วก็คือมืดฝนจะตก
มืดฝนก็จะลง
คือก่อนจะมาก็ไม่ได้เช็คอะไรนู่นนั่นนี่คือฉันบอกแล้วว่าให้มาขายพรุ่งนี้ ไม่งั้นก็วันจันทร์
เออวันจันทร์ค่อยมาใหม่เธอ
ไม่เอาอุ้ย
เธอ
ไม่มาแล้ว
เอาจริงๆรูปมันไม่ได้อ่ะ
เธอฉันบอกเธอแล้วเธอไม่ฟังฉันเธอเป็นคนโง่
นี่ไงตรงนี้มี KFC ด้วย
KFC ฉันก็กินไม่ได้เธอก็ต้องเข้าใจนะ
ฉันกินได้
แล้วเธอจะมากินอ้างฉันเหรอ
เอาเธอนี่ไงแมคโดนัลล์
ทุกคนนู่นตรงนู้น
ไปถามเขาดิ
เดี๋ยวเราจะไปถึง
จะถามว่าจะซื้อบัตรขึ้นไปถ่ายรูป
ค่ะหากจะเป็น stadium tour ตอนนี้ stadium tour ปิดค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าด้านในนักกีฬามาซ้อมและซ้อมไปซ้อมเราไม่สามารถเข้าไปดูได้ค่ะพรุ่งนี้เรามีเตะกับขอนแก่น
เออเห็นไหมฉันบอกแล้วเขามีนัดฉันดูป้ายอยู่
อ๋อ
วันนี้เรา ปิดตอนบ่าย2 ขอไปด้วยนะคะเนี่ย
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ ปิด เดี๋ยวเรามาถ่ายตรงนี้
ไปถ่ายรูปบนหัวมังกร
ปะ
ไม่เอา
นู้นตรงนู้นก็ได้นี่
ไม่เอา
ก็ไปหาของ โอเคสรุปแล้วเราก็ไม่ได้
สรุปแล้วเราก็ไม่ได้ถ่ายเพราะว่าเขามีนัดเตะ
เออมีนัดเตะ เดี๋ยวเรา ก็ปิดคลิปเลย <laughs> เพราะไม่มีที่ถ่ายแล้ว
ไม่มีที่ถ่ายแล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบาย
แล้วก็ได้สองรูป
เออทั้งสองรูปบ๊ายบายก่อนคุณตา
ไป